สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube วิเคราะห์มวยไทยนะครับ วันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกท่อน้ำไทย TKO นะครับศึกเกียรติเพชร ประจำวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2564 จัดไว้ก็ดีครับดีครับสี่คู่จัดไว้ดีเลยนะครับ มาดูคู่หนึ่งครับต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยครับพบกับหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ คู่นี้เลทเปิดออกมานะครับให้ทางด้านหนึ่งปัตตภีนะเป็นต่อในราคา5-4นะครับ คู่นี้ผมชอบที่ สมองมวย IQ มวยนะครับหัวจิตหัวใจนะครับอยู่ที่ต้นกล้านะครับหนักแรงอยู่ที่หนึ่งปัตตภีนะครับ ผมออกรองที่ต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยครับจากพลิกชนะหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางไปแล้วครับชอบที่ต้นกล้าครับ คู่ที่สองครับ ราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับพบกับ พรพรหมครับโชห้าพยัคฆ์ เลทเปิดมานะครับให้ทางด้านของ ราชเดชเทนมวยไทยเป็นต่อในราคา5-3นะครับ คู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเล่นไปที่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับผมดูว่าสมองมวย IQ มวยหัวจิตหัวใจ หนักแรงกว่าบูดุดันดีกว่าครับจะชนะ พรพรหมโชห้าพยัคฆ์ไปแล้วครับชอบที่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับ คู่ที่สามครับมหาสมุทรยูฟ่า SCR แปะมินบุรีครับพบกับทองพูนเพชรปตอครับ รู้สึกว่าคู่นี้ครับเขาจะเอาทางด้านของลักเอราวันนะครับ ขึ้นมาแทนมหาสมุทรนะครับนั้นเราวิเคราะห์เป็นลักเอราวันไปเลยนะครับ คู่ที่สามครับเป็นทางด้านทองพูนเพชรปตอพบกับลักเอราวันนะครับ เลทเปิดมานะครับให้ทางด้านของลักเอราวันนะครับเป็นต่อในราคา11-8นะครับ ผมชอบที่ลักเอราวันนะผมดูว่าสภาพร่างกายแล้วหัวจิตหัวใจแล้วตอนนี้ดีกว่าทองพูนเพชรปตอเยอะๆเลยครับ ออกต่อไปที่รักเอราวันครับจะชนะทองพูนเพชรปตอครับด้วยสภาพร่างกายที่ดีกว่านะครับ คู่เอกครับ มงคลชัยแฟร์เทคครับพบกับชูทรัพย์สอฉลาชีพนะมงคลชัยแฟร์เทคพบกับชูทรัพย์สอฉลาชีพ เลทเปิดมาไปทางด้านของชูทรัพย์นะเป็นต่อในราคา5-4ครับ คุณนี้ผมไม่คิดมากผมออกไปที่มงคลชัยแฟร์เทคครับผมดูว่าช่วงนี้แฟร์เทคทำมวยขึ้นมาดีครับทำมวยขึ้นมาแข็งแกร่งครับข้อค่ายน้ำเลี้ยงครับ วิทยาการกีฬาครับของเขาดีมากๆครับแฟร์เทคครับ ออกรอบออกลงไปที่มงคลชัยแฟร์เทคครับ จะชนะชูทรัพย์สอฉลาชีพไปได้ครับ มาทวนมวยรักมวยชอบมวยเด็ดครับมวยเด็ดคู่ที่หนึ่งครับ ผมชอบไปที่ ราชเดชทีเอ็นมวยไทยเด็ดติดดาวให้4ดาวครับ อีกคู่ครับออกไปกับลักเอราวันครับเด็ดติดดาวให้3ดาว แล้วก็ทางด้านของมงคลชัยแฟร์เทคครับติดดาวให้3ดาวนะครับ สำหรับคนที่จะเอาไปโยงสเต็ปนะโยงสเต็ป2สเต็ป3นะผมแนะนำนะครับ คู่หนึ่งครับผมแนะนำให้ใส่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับคู่สองก็ใส่ลักเอราวัน ถ้าสเต็ป3ก็ใส่มงคลชัยแฟร์เทคไปได้นะครับ สำหรับสมาชิกที่เข้ามาครับ การพนันนะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ผิดบ้างถูกบ้างนะครับ เข้าตัวถูกแต่งตัวบังทุนกินสองข้าง เป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ หากเข้าตัวแพ้ครับก็ไม่ต้องไปต่อข้ามอะไรมากมายครับ เข้าตัวแพ้ก็ยอมแพ้ครับอย่าไปต่อข้าม 21 31 ครับพลิกมาจิบนะครับ เข้าตัวถูกก็แต่งตัวบังทุนกินสองข้างไปนะครับ การพนันนะครับไม่มีใครเก่งนะครับ เข้าตัวถูกก็เน้นกินสองข้างไปก่อน นอกจากว่าชอบนะวัดได้ครับชอบนะครับ ก็ฝากสมาชิกกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้มาทำคลิปทัศนะมวยไทยนะครับ ให้พี่น้องสมาชิกที่ชื่นชอบ มวยไทยนะครับไปต่อสู้กันหน้าตู้มีข้อมูลอยู่บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ